ครับสวัสดีนะครับสวัสดี
รถรถ รถให้มันตาม รถรถชอบกันตามเลย
ท่านผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับ วันนี้ก็ อยู่เจเจนะครับ มาช่วยเจ๊หมื่นนะครับไลฟ์ผลไม้เพื่อสร้างกันศาสตร์นะครับ ทำกันศาสตร์ กันแดดกันฝนนะครับ ให้กับเจ๊หมื่นนะครับ วันนี้ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ คุณแม่
มียุพิน
คุณแม่ยุพินนะครับที่มอบชุดนะครับ ชุดสวยๆมาให้กับสามสาวของเรานะครับ สวยมากเลยนะครับ ดูนะครับวันนี้ครับ พี่ดาวนะครับ เบอร์ นะครับเจสีของเรา
ดูนะคะแม่ของเรา สี่ตานะคะคือ
เจสีในชุดสีแดงนะครับ
คุณพ่อบัวทองนะคะอยู่ไกลๆค่ะ
คำหมื่นชุดสีชมพูแล้วก็
แม่ มาแล้ว
ดาวชุดสีสีส้มนะครับ
ทางข้างเตียงนี้ก็เป็นรูปดาวอยู่แล้วนะคะแม่แม่ก็ก็ไม่ต้องหาชื่อยากให้ได้เลยนะคะแม่ส่วนข้างหน้านะคะก็เป็นสัญลักษณ์นะคะของคุณพ่อนะคะแม่คุณพ่อพระเอกของเรานะคะแล้วก็
ชุดสวยๆก็ได้มาจากคุณแม่ยุพินนะครับ ที่ส่งมาให้นะครับ มาถึงวันนี้เราก็ใส่แต่ง ให้ดูเลยนะครับ
ห้องของบ้านพี่ดาวเลยก็ว่าได้นะคะแม่เป็นสัญลักษณ์ของครอบครัวของทางพี่ดาวเลยนะคะแม่แม่ คือตัวเอ็มนี้ก็เหมือนกับมีทั้งพ่อแล้วก็มีทั้งแม่นะคะ โอ้ยดูสาวๆนะคะแม่แต่งตัวประชันความสวยนะคะแม่แม่โหวตกันเข้ามาได้นะคะว่า เชือกไหนชนะเลิศนะคะระหว่างนะคะแม่แม่หมายเลขหนึ่งนะคะ ทางพี่ดาวนะคะแม่แม่ฉายาเยอะนะคะ คุณนายดาวตลาดฟ้านะคะแม่แม่เชือกที่สองนะคะทางคำมูลนะคะแม่แม่ยืนสวยๆนะคะ เชือกที่สามนะคะแม่แม่ทางสีนวลนะคะแม่แม่สาวสวยนะคะจากแดนไกลนะคะแม่แม่ ดูนะคะก็เป็นความสวยนะคะแม่แม่ของสามสาวนะคะที่ได้ใส่ชุดประชันกันนะคะแม่แม่ประชันความสวยนะคะ โอ้ วันนี้หน้าหน้าดูตาแม่แม่หน้าหน้านะคะ
ดูนะครับ
โอ้
ตอนนี้เป็นกลางคืนนะครับ
คุณอะคนอะ โอ้โห
ส่วนนกเล็กน้องเล็กครับ
โอ้น้องบัวตองออกมาแล้วค่ะแม่แม่นี่น้องบัวตองก็สวยเหมือนกันนะคะแม่แม่
บัวตองครับ ใส่ชุดยังไม่ได้ครับดึงออกหมด
น้องบัวตองเอาขมืนขมืน หลับหรือเปล่าน้องขมืน
จ้าเร็ว
โอ้ดูสาวๆนะคะแม่แม่อ่า สวัสดีค่ สาวๆสวัสดีค่ะก่อนไหนไหนสวัสดีค่ะ
จ้าเร็วๆจ้าสวยก่อนจ้าสวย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 
โอ้
จ้าสวยจ้า
โหเสียงเสียงเสียงนะคะแม่ โอ้ดูนะคะโอ้ยขมืนขมืนขมืน
อืม
ขมืนคอคอนะคะขมืนโอ้ดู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 ลูกสาวแม่แม่นะคะฝั่งนี้
<laughs>
ขมืนดูค่ะ
เอาจ้าเร็วสีนวลจ้าเสียงเร็วเสียง
สีนวลโอ้ยน้องบตองน้องบตอง
เสียง นี่ก่อน
โอ้ละน้องบตองนะคะ
จ้าแล้วจ้า
โอ้ยน้องบตอง
โกงโกงเลย
เสียง
น้องบตองเสียงดีมากโอ้
เสียงแจ้วแจ้วเลยกดตอง
น้องบตองเสียงหวานมากเลยนะคะแม่แม่ น้องบตองกับเจ๊หมื่นนะคะโอ้ยดูนะคะแม่แม่ความ วันนี้แบบสวยสวยไปทางความงามนะคะสวยอลังการงานสร้างมากเลยนะคะแม่แม่ก็ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณคุณแม่ยุพินอีกครั้งนะคะที่ได้ส่งชุดสวยๆให้
ครับฝากด้วยนะครับฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่น้อยพังศรีนวลด้วยนะครับ
สามสาวนะคะแม่ๆได้ ให้แม่ได้รับชมความสวยความงามนะคะ
วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ
สำหรับคลิปนี้นั้นก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
สวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ